โธมัส ทูเคิลนำทีมสิงห์บลูเชลซีไม่แพ้ใคร 13 นัดติดต่อกันรวมทุกรายการ กุนซือชาวเยอรมันวัย 47 ปี ถูกเลือกให้เข้ามาคุมทีมแทนแฟรงค์แลมพาร์ดเมื่อวันที่ 26 มกราคม 2564 ที่ผ่านมา หลังจากนั้นสามารถพาเชลซีคว้าชัยชนะได้ถึง 9 นัด และจาก 13 นัด เชลซีเสียประตูให้คู่ต่อสู้แค่ 2 ลูกเท่านั้น โดยเก็บคลีนชีทได้ถึง 11 นัดด้วยกัน โดยเฉพาะสถิติยอดเยี่ยมในการเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ 6 นัด ยังไม่เสียประตูให้คู่ต่อสู้เลย ซึ่งกุนซือชาวเยอรมันเดินหน้าพาเชลซีก้าวขึ้นมาอยู่ในท็อป 4 ของตารางพรีเมียร์ลีก เกมล่าสุดเชลซีเปิดบ้านย้ำแค้นตราหมีแอตเลติโกมาดริดจ่าฝูงลาลิกาสเปนไปได้ 2-0 ตีตั๋วเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายฟุตบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยสกอร์รวม 2 นัดชนะไปเด็ดขาด 3-0 แต่บทสรุปสุดท้ายในฤดูกาลนี้โธมัส ทูเคิลจะพาเชลซีไปได้ไกลแค่ไหนต้องติดตาม